สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูต้นผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ ที่ผมจะส่งลูกค้าวันนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมจะส่งวันนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นละห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมจะส่งวันนี้นะครับ รับประกันนะครับ เป็นต้นตัวเมียแท้ทุกต้นนะครับ รับประกันนะครับ ปลูกไปสามเดือนไม่เกินสามเดือนยี่สิบวันนะครับ จะออกดอกติดดอกติดผลนะครับ ผักสาบหรือผักอีนูนนี้เป็นพืชระยะยาวนะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินชั่วลูกชั่วหลานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมจะส่งวันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะห่อใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ห่อใส่ถุงวันนี้นะครับ นี่นะครับห่อใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะใส่ตะกร้านะครับ นี่นะครับ ใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่ตะกร้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วก็ ใช้เชือกฟางรัดตรงมุมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ้านี้สั่งสี่ต้นนะครับ เฉพาะค่าส่งสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ พอใส่เสร็จนี่นะครับ ตะกร้านี้สิบต้นนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายสี่ต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จัดส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ นี่นะครับ รับประกันผักสาบเป็นต้นตัวเมียแท้ทุกต้นนะครับ รับประกันออกดอกติดดอกติดผลนะครับ บำรุงดินดีๆ อย่าให้ขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จัดส่งวันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลายทางวันนี้ก็จะมีจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับสิบต้น นี่นะครับ ปลายทางจังหวัดเพชรบูรณ์สิบต้น แล้วก็จังหวัดยะโสธรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จังหวัดยะโสธรสี่ต้นนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าโอนเงินวันนี้ก็จัดส่งให้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนก็สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์แปดหก นะครับ ห้าสามเก้า สี่ห้าศูนย์สาม บวก ไอ ดี ไลน์ นะครับ พิมพ์เบอร์ผมเข้าเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ค้นหาตามเบอร์โทรผมเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ จะขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ ทักถามหรือโทรสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ